สุดยอดมักเน่ 10 ศิลปินชายไอดอล K-POP ถูกยกให้เป็นที่สุดของน้องเล็กประจำวง ความสามารถเก่งรอบด้าน ทำอะไรก็เป็นที่น่าจับตามอง จนถูกยกให้เป็นมักเน่หรือน้องเล็กของวงที่เก่งที่สุด อันดับที่ 1 จอนจองกุก ฉายามักเน่ทองคำจะตกเป็นของใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่จองกุกสมาชิกจากวงบังทันโซยอนดัน ที่ได้เป็นอันดับหนึ่งจากการถูกโหวตว่าคือมักเน่สุดเก่ง ผลงานที่ผ่านมาของจองกุกก็มักจะได้รับความนิยมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเดี่ยวหรือกลุ่ม เป็นที่พูดถึงกันอย่างแพร่หลาย รวมถึงยิ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ปล่อยโซโล่อัลบั้มเดี่ยวออกมาตามฉายาที่ได้รับ กับชื่ออัลบั้ม Golden ที่ก่อนหน้านี้ได้ปล่อยโซโล่เพลงมาแล้วอย่าง Seven และ 3D ก็ติด top chart กลายเป็นเพลงยอดฮิตกระทั่งได้ปล่อยอัลบั้มเต็มมาก็ยังฮิตติดชาร์ตบิลบอร์ดอยู่ ความสามารถรอบด้านทั้งในชีวิตในและนอกวงการคำว่ามักเน่ทองคำไม่ใช่คำเกินจริง แต่เป็นคำนิยามที่บ่งบอกว่าจองกุกคือผลลัพธ์ของชิ้นส่วนความสามารถที่ต่อกันได้อย่างลงตัว อันดับที่ 2 คยูฮยอน หากพูดถึงตำแหน่งมักเน่ปีศาจจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยจริงๆ คยูฮยอน สมาชิกจากวงบอยแบนด์ระดับตำนานชื่อดังซูเปอร์จูเนียร์อดีตจากค่าย SM Entertainment ปัจจุบันได้เซ็นสัญญากับค่ายใหม่แล้ว Antenna แม้จะฮาเลนขี้เล่นแต่เขาก็เป็นเจ้าของเสียงอันนุ่มละมุนและอบอุ่น ใครๆต่างก็พากันหลงรักจนถอนตัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว นอกจากความสามารถทางด้านการร้องเพลงแล้วเขายังมีความสามารถด้านการแสดงได้ดีอีกด้วย อันดับที่ 3 พักจีซอง หนุ่มหล่อนักร้องแรปเปอร์นักแต่งเพลงและนักแสดง สมาชิกบอยแบนด์เกาหลีใต้ชื่อดัง NCT ซึ่งเขานั้นก็เป็นน้องเล็กที่สุดของวง เกิดวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2002 เคยใช้ชีวิตที่ปูซานมาประมาณ 4 ปี ตอนที่เริ่มเป็นเด็กฝึกและถูกเปิดตัวในฐานะ SM Rookie จากเว็บไซต์ประวัติจีซองได้บอกเอาไว้ว่า เขาไม่ค่อยมีเพื่อนที่โรงเรียนเพราะต้องเดบิวต์ตั้งแต่อายุ 14 ปี เลยเข้ากับเพื่อนที่โรงเรียนไม่ค่อยได้ ไม่ได้เรียนต่อในระดับชั้นมัธยมเพราะต้องไปฝึกทุกวันตั้งแต่ยังเด็กทำให้จีซองต้องสอบเทียบระดับชั้นแทน และก็ได้เรียนจบเหมือนกับคนอื่นๆ อันดับที่ 4 โซจองฮวาน น้องน้อยของพี่ๆในวงเป็นที่รักและน่าเอ็นดูเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะทำอะไรก็มักโดนพี่ๆในวง spoil อยู่เสมอ สำหรับจองฮวาน สมาชิกของวง Treasure วงบอยแบนด์สุดฮอตจากค่าย YG Entertainment สมาชิกของวงถูกคัดมาจากรายการ Reality Survivor YG Treasure Box ในปี 2018 จนกระทั่งได้สมาชิกทั้งหมด 12 คน ซึ่งจองฮวานเป็นน้องเล็กที่สุด แต่แม้จะเป็นน้องเล็กก็ถูกเรียกว่ามักเน่ยักษ์ เป็นน้องน้อยของวงแต่ตัวโตและสูงกว่าพี่ๆหลายคนแล้ว ความเก่งรอบด้านเมนร้องเพลงเสียงอันทรงพลัง ลายเต้นชัดเจนและมีเสน่ห์ มีความสามารถทางด้านการแรปอีกด้วย อันดับที่ 5 อีชาน หรือชื่อใน stage name ว่าดีโน่ น้องเล็กสุดจากเซเว่นทีนที่มีสมาชิกทั้งหมด 13 คนจากค่ายเพลดิสเอนเตอร์เทนเมนต์ เกิดวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 1999 สัญชาติเกาหลีอยู่ในยูนิตการแสดง มีตำแหน่งเป็นนักเต้นหลัก แรปเปอร์ ร้องเสริม และน้องเล็กสุดของวง ใช้เวลาฝึกฝนเพียง 3 ปีก่อนจะได้เดบิวต์ และยังได้รับหน้าที่ร่วมออกแบบท่าเต้นส่วนใหญ่ของวงอีกด้วย อันดับที่ 6 โอเซฮุน วงระดับตำนานจะพลาดวงนี้ไปไม่ได้ EXO จากสังกัด SM Entertainment เป็นสมาชิกใน EXO คนแรกที่ได้เปิดโซเชียลมีเดียส่วนตัว นั่นก็คือ Instagram จากเว็บไซต์ประวัติเซฮุนได้บอกเอาไว้ว่าเขาได้รับการ casting ตามท้องถนนตอนป .6 เซฮุนได้ไปออดิชั่น 4 ครั้งในรอบ 2 ปี แล้วก็กลายมาเป็นเด็กฝึกของค่าย SM ตอนม.2 เป็นคนที่ขี้อายมากๆ จนเริ่มชอบเต้นหลังจากที่ครูสอนเต้นเอ่ยชม กระทั่งเข้ารับการฝึกหัดแล้วก็มีความสนใจในด้านการแสดงมากอีกด้วย เวลาออกมาถ่ายแบบให้เห็นทีไรบอกเลยว่าปังมาก อันดับที่ 7 ยางจองอิน หรือที่รู้จักกันในนาม IN แห่งวง Stray Kids มักเน่ผู้ที่มีเสน่ห์มากล้นหนุ่มน้อยจากเมืองปูซาน เคยเป็นนายแบบมาตั้งแต่ตอนอายุ 7 ขวบ เรื่องราวที่หลายคนประทับใจคือการที่จองอินผลการเรียนช่วงมัธยมไม่ค่อยดีนะ คุณครูได้โทรปรึกษาคุณพ่อ พ่อจึงได้เรียกไปคุยแล้วถามว่ามีอะไรที่อยากทำหรือไม่ จึงพบกับคำตอบที่แท้จริงว่าเขาชอบการร้องเพลง จากนั้นเส้นทางความฝันการเข้ามาเป็นไอดอลจึงได้เริ่มต้นขึ้น ได้ฝึกฝนจนกระทั่งได้เดบิวต์มาในทีม Stray Kids เป็นน้องเล็กของวงที่มาพร้อมกับ stage name ว่า IN นั่นเอง อันดับที่ 8 คิมยุกยอม น้องเล็กสุด cute สู่การเป็นศิลปินฮิปฮอปที่โด่งดังสำหรับยุกยอม สมาชิกจากวง GOT7 ความสามารถที่รอบด้าน ทั้งเต้น ร้องเพลง แต่งเพลง และยังมีมุมน่ารักให้แฟนๆติดตามกันอยู่เสมอ ซึ่งปัจจุบันยุกยอมได้กลายมาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วหลังจากหมดสัญญากับทางค่ายเก่า โตเป็นหนุ่มยิ่งขึ้นทำเอาเหล่าแฟนคลับแทบจะฉีกสัญญาแม่ลูกกันอยู่ทุกวัน อันดับที่ 9 จองชานอู ชื่อในวงการคือชานหรือชานอู สมาชิกจากวงบอยแบนด์ K-POP iKON สังกัดค่าย YG Entertainment เกิดวันที่ 26 มกราคม ปี 1998 เป็นที่รู้จักและถูกพูดถึงอย่างมากหลังจากที่เขาได้ไปแสดงเป็นรุ่นน้องของลีมินโฮในซีรีส์เกาหลีชื่อดัง อันดับที่ 10 นิชิมุระริกิ หนุ่มสัญชาติญี่ปุ่น ชื่อที่รู้จักก็คือนิกิ สมาชิกจากวง ENHYPEN เกิดวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2005 เป็นคนญี่ปุ่นเพียงคนเดียวในวงนี้ เคยเป็นนักเต้นสำรองของวง SHINee โตมากับการเต้นที่สตูดิโอสอนเต้นของพ่อแม่ เริ่มเต้นตั้งแต่ 5 ขวบ พอชื่นชอบไมเคิลแจ็คสัน เป็นเด็กฝึกเพียงแค่ 8 เดือน ความสามารถในการเต้นของนิกิเรียกได้ว่าดีเลิศ เพราะเขาสามารถเรียนรู้ท่าเต้นได้อย่างรวดเร็ว จดจำท่าเต้นสำหรับตอนสุดท้ายของ I-LAND ได้ภายใน 20 นาทีเท่านั้น